แฟนตัวจริงของ Money Channel ไม่ควรพลาดกับงานใหญ่หนึ่งทศวรรษ
มั่งคั่งแบบเบ็ดเสร็จก้าวสู่ปีที่ สิบกับ Money Channel
พบกับงานสัมมนาฟรีๆ หุ้นไทยไปต่อไหวหรือไม่ทฤษฎีใดใช้แล้วอยู่รอด
โดยดรนิเวศ เหมวชิรวรากร ต้นแบบนักลงทุนเน้นคุณค่า
กับเสี่ยยักษ์คุณวิชัยวชิรพงศ์
เสี่ยป๋องคุณวัชระแก้วสว่าง
คุณพิชัยจาวลาเจ้าของทฤษฎีผลประโยชน์
หุ้นไทย ไปต่อไหวหรือไม่ทฤษฎีใดใช้แล้วอยู่รอด พบกันนะครับ
และเสวนาเขย่า สิบเอ็ด หุ้นเมาให้พวกเราลงจากดอย
กับการรวมพลนักวิเคราะห์ระดับแนวหน้า สิบเอ็ด แห่ง
พลาดไม่ได้เลยนะคะกับรางวัล Money Channel Award สองพันสิบห้า
รางวัลสุดยอดหุ้นคุณภาพในรอบ สิบเอ็ด ปี Super Stock
และรางวัลสุดยอดนักลงทุนหุ้นคุณภาพในรอบ สิบเอ็ด ปี Super Investor
งานใหญ่หนึ่งทศวรรษมั่งคั่งแบบเบ็ดเสร็จก้าวสู่ปีที่ สิบเอ็ด ของ Money Channel พบกันวันพุธที่ สิบ มิถุนายนนี้ สิบถึงสิบเจ็ด นาฬิกา ณ โรงภาพยนตร์สยามภาวลัย Royal Grand Theater ชั้น หก สยามพารากอน